ลูกของเราแพ้อาหารหรือไม่จะสังเกตแล้วก็รู้ได้ยังไง ผมนิกนักกำหนดอาหารนะครับก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแพ้อาหารครับการแพ้อาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับแล้วก็การจะแพ้มากหรือน้อยอาหารหลายชนิด หรือว่าน้อยชนิดนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเช่นกันเราไม่สามารถรู้ได้ล่วงหน้าเลย ในช่วงของทารกนะครับที่มีการเริ่มอาหารต่างๆ นอกเหนือจากนมขึ้นมาแล้ว ผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยสังเกตแล้วก็ดูนะว่าลูกแพ้อาหารหรือเปล่า ข้อสำคัญนะครับเราจะรู้ว่าลูกแพ้อาหารได้ยังไง ก็อย่าลืมติดตามดูว่าให้อาหารลูกไปแล้วมีปฏิกิริยาภูมิแพ้อะไรเกิดขึ้นบ้าง เริ่มให้อาหารทีละสองช้อนหนึ่งช้อนแล้วก็ติดตามอาการแพ้อาหารไป ให้อาหารนั้นซ้ำ สองถึงสาม วัน แล้วก็ดูว่ามีอาการแพ้หรือเปล่าครับการแพ้อาหารนะครับต้องจำไว้อย่างหนึ่งเลยว่าไม่ได้เกิดเพียงอาการใดอาการหนึ่งอย่างจำเพาะเจาะจง อาจเกิดเพียงหนึ่งอาการหรือหลายอาการร่วมกันก็ได้ ถ้าต้องสงสัยนะครับควรพาไปพบแพทย์ทันทีครับการแรกนะครับเป็นอาการที่เห็นตามผิวหนังนะครับมีผื่นคล้ายๆลมพิษขึ้นนะครับมีอาการคันนะครับแดงนะครับผมตามผิวหนังของลูกการบวม เช่น ริมฝีปากบวม ลิ้นบวมนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในอาการแพ้เช่นกันสองนะครับอาจจะมีอาการไออาการมีน้ำมูกนะครับหรือว่าหายใจมีเสียงหวีดดัง ซึ่งอาการที่ว่านี้เนี่ยมักจะเกิดหลังจากรับประทานอาหารไปสักพักครับสามนะครับอาการทางระบบย่อยอาหารครับผมอาจจะมีเรื่องของอาการอาเจียน มีเรื่องของท้องอืดหรือว่าท้องเสียเกิดขึ้นได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนำไปพบแพทย์ทันทีนะครับเพื่อวางแผนการดูแลรักษาครับผมคราวหน้านะครับถ้ามีข้อมูลเรื่องของสุขภาพแม่และเด็กอะไรนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ